โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในหน้า Discord ของ ผมครับผมก็ วันนี้นะครับผมจะมาเปิด Discord ให้ทุกคนดูกันนะครับผม สำหรับ Discord ตัวนี้ผมกับเพื่อนผมนะครับชื่อสาธุนะ ที่เล่นกันอยู่เล่น All Star กันอยู่ช่วยกันทำนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้คุยกับเขาแล้วล่ะว่าจะทำให้ Discord นี้มันรกขึ้นใช่ไหมล่ะ เนี่ย ก็คือ เพื่อนผมเขาอัปเดตตัว Discord ตัวเนี้ย ให้มัน มีอีโมจิมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะทำให้มันรกขึ้น สังเกตเห็นจากตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ผมจะ ทำนะครับผมให้มันรกกว่าเดิมนั่นเองนะจ๊ะ ใช่แล้วผมจะทำให้มันรกกว่าเดิม นะครับ เช่นไอ้พวกนี้นะครับห้องระบายห้องมีมอะไรเงี้ย นะครับผมก็จะทำให้มันรกกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนยศนะครับ เพื่อนผมก็ทำให้มันสวยงามเนาะ ซึ่ง ถามว่าผมจะทำยังไงนะครับผม ผมจะมีลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ Twitter จะเป็นอีโมจิของ Twitter นะครับผมซึ่งผมจะใช้ให้มันสอดคล้อง กับตัวห้อง ซึ่งเพื่อนผมเขาก็สร้างห้องซะเยอะซะเหลือเกินนะครับ นี่เขาเคยอยู่ นะครับ เอาสต็อปเดตไม่ได้ทำหรอกครับจะมีแต่เซนเสือ นะครับ ก็ เรามาแก้ไข ตัว พวกนี้ก่อนนะครับซึ่งช่องที่ผมทำไปแล้วก็จะมีช่องพวกนี้เนาะช่องพูดคุยทั่วไปตรงนี้ทำหมดแล้ว ส่วนอัปเดตอันนี้ก็สำหรับ All Star Tower Defense เท่านั้นนะครับ โอเคมาโชว์ได้สุ่มได้หรือ Evo ได้ พวกช่องโชว์เราจะโชว์อย่างนี้เราจะทำอย่างนี้ได้ปะ ได้ไหมไม่รู้เรากดคัดลอกไปตรงนี้ปรับไปกดตั้งค่าเซิร์ฟไม่ใช่อันนี้มันอัปเดต กดไปตั้งค่าแล้วก็อุโซไป นี่นะต้องเป็นตรงนี้ ที่ Ctrl C Ctrl V Ctrl C อ้าวไม่ใช่ไอ้หนุ่ม Ctrl C Ctrl C Ctrl V โอเคเรียบร้อยบันทึกการเปลี่ยนแปลง ผมก็จะทยอยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในไลฟ์นี้นั่นเอง ซึ่งไอช่องพูดคุยผมจะไม่ทำเนาะ Roblox นะครับมาจากคำว่า robot นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะใช้คำแสดง เป็น robot อย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราขอ ลบก่อนแล้วกันนะครับ robot มีกี่แบบอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่างมันเถอะเราเอา robot อันนี้ก็พอมั้ง คัดลอกจากนั้นไปที่ Roblox เข้าอยู่แล้วเดี๋ยวจบแล้ว โอเคมา ไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะสร้างอย่างนี้ทำไมนะ แล้วอีโมจิมันเปลี่ยนไปไม่นะ ผมเศร้าจังเลย ห้องจะเป็นไคโลใช่ไหมมันจะเป็นความลับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนี้ อย่างนี้ โอเคครับ ไม่รู้ว่าทวิตคืออะไร ดีอย่าเข้าทวิตผมสิ ไม่นะอย่าเข้าสิครับ ชื่อ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ว่า ก็คือมันไม่มีอะไร ผมก็เลยไม่อยากเปิด ทวิตมาเดี๋ยวผมเปิดทวิตผมให้ดูก็ได้ มา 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 come on โอเค แล้วเครื่องหมายชูหายไปไหน โอเค อยู่นี่ เดี๋ยวขอคัดลอกก่อนนะครับ ห้องที่ไม่มีใครรู้อย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นชื่อไว้นะครับ ดังนั้นเราจะไปที่ทวิตเตอร์ผม เพราะผมสร้างทวิตเตอร์นี้มาทำไม อันนี้จะเป็นตัวผมนะครับ ผมติ่งไอซ์แลนด์เนี่ย เป็นภาพที่สวยงามนะครับ อะไรคืออะไร อะไรครับเนี่ย แต่ไอที่ผม follow อยู่มั้ง ไม่ คืออะไร มันคืออะไร ยังไม่รู้เลยมันเล่นยังไง <laughs> เออ let's go มาวัดมันเล่นยังไงอะครับทวิตเตอร์ถามว่าผมสร้างทวิตเตอร์มาทำไมอะ ผมสร้างเพื่อสิ่งนี้ครับผมไอซ์แลนด์นะครับผม แล้วก็ทวิตเตอร์ Roblox Island ตัวนี้นะครับผม follow ไปแล้วนี่ follow ไปแล้ว ใช่ผม follow แล้ว แล้วพามาส่งทวิตเตอร์แค่นี้แหละครับ แล้วก็มีไปดูBlox Fruits ฮะ เฮ้ย GM เฮ้ย GM น่ารักดี เฮ้ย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  GM คือคนนี้ครับผม Easy G โอเค นอกเรื่องแล้ว ห้องลึกลับก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ห้องลึกลับนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงไป Death Note Death Note สมุดโน้ตมรณะ เพราะฉะนั้นเราจะหาสมุดโน้ต สมุดโน้ตหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เลยผมไม่อยาก สมุดโน้ตตัวนี้ได้ไหมก็สีดำมั้ง โอเค ก็ได้ น่าจะได้ Death Note สมุดโน้ตมรณะ แล้วก็คัดลอกไปครับผม ทีนี้ไปไม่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 ได้เชิญ ไม่ได้เชิญ เราจะไปตั้งค่า อุโซอุโซโอเคครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลง
คืออะไร Death Note
ไม่รู้ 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 มันคือห้องอะไร Wait, what? โอเคครับ ก็ได้อยู่นะครับ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างช่องเยอะเพื่ออะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทำช่องเพลงด้วยก็ได้มา ไหนๆก็ทำมาแล้วเพลงเหรอ หาดูสิอีโมจิที่มันเกี่ยวกับเพลงนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะ นะขอลบอันนี้ก่อน ไอตัวนี้ก็ใช้ได้นะ music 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 โอเคใช่ music อย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดเป็นเพลงเหรอ ไม่รู้สิ นี่ก็น่าจะใช้ได้ มั้งนะ คัดลอกไปครับ โอเคครับ แก้ไขช่องฟังเพลงชิวๆ เราจะบันทึกการเปลี่ยนแปลงเข้าไปนะครับ อย่างนี้ แก้ไขไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามีเยอะเพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมเขาก็สร้างมา อู้ดีด ไม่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 เข้าไป บันทึกการเปลี่ยนแปลง ผมเชื่ออะไรนี้ไม่มี มันมีคนดูได้ไงครับเนี่ย โอ้ my lord กะว่าจะทำเล่นๆ สุดท้ายครับ เป็นอะไรที่นะครับ ไป โอ้ โซ่บันทึกการเปลี่ยนแปลง เออไม่มีใครมาฟังเพลงเยอะหรอกผมบอกเลย ปั๊บ อ้าว เปลี่ยนบันทึกการเปลี่ยนแปลงก่อน โอเค ทำฟังเพลงเรียบร้อยนะครับ ฟังเพลงชิวๆตรงนี้ ตามเป็นแท็กไว้เรียบร้อย ใช้บอทฟังเพลง ใช้บอทฟังเพลงยังไงเหรอ ถ้าเกิดเป็นบอทใช่ไหม แล้วก็เอา robot มาใส่ด้วย โอเค ทีนี้ก็คัดลอกไปครับ ใช้บอทฟังเพลงใช่ไหม ใช้บอทฟังเพลงก็อุโซอย่างงี้ลูกอุโซอย่างงี้บันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยนะครับ ที่คำสั่งบอทฟังเพลง โอเค แล้วก็ทำแบบเดิมไป พระเจ้าขี้เกียจแล้วเนี่ย Blox Fruits Blox Fruits Blox Fruits สัญลักษณ์ไหนดี Blox Fruits แต่ว่ามันมี King Legacy ไหม King Legacy ไม่มีใช่ปะสร้าง map สร้าง map ช่างมันกันสร้าง map อันนี้ผมเคยไลฟ์อยู่สร้าง map แต่ตอนนี้ถามว่าทำไหมขี้เกียจนะครับ สร้างอย่างนั้นเหรอ ต้องเป็นอย่างนี้สิ ใช่ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ คัดลอกมา โอเคครับ สร้าง map เราจะใช้เป็นตัวนี้ อีโมจิตัวนี้ Discord ธรรมเทศเหมือนกันนะครับ ชื่นชมจากใจจริงเลย เรียนนะครับ เรียน เรียน ถ้าเกิดเป็นเรียนแล้วก็นะครับ ช่วงนี้เป็นการเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เข้ามาเราจะต้องปิดหูฟังนะครับผม ปิดหูฟัง ปิดเสียง ปิดไมโครโฟนนั่นแหละ แล้วก็เรียนออนไลน์นะครับ แบบนี้คัดลอกไปครับ จังหวะนี้ ห้องเรียนลึกลับอย่างนั้นเหรอ จัดไปครับผม บันทึกการเปลี่ยนแปลง เรียนครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ All Star Tower Defense ชินโด ชินโด ชินโดเป็นนินจา นินจาอย่างนั้นเหรอ เฮิมนินจาได้งั้นนินจาก็จะต้องเป็นสึนามิ <laughs> อะไรอะนินจาไม่รู้สิ ไม่รู้สิ อะไรเป็นนินจา นินจาก็ช่างมันละกันนะครับ All Star Tower Defense ไม่รู้สินะ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้มั้ง คนเราแบบไอช่องเกม ไอช่องเกมทั้งหลายพวกเนี้ย ทำเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ All Star Tower Defense ไม่ ไม่ ไม่เท่ซะเลยนะครับ ใน Discord ไม่เท่ซะเลย แล้วก็ชินโด ชินโด แล้วทำให้มันลกขึ้น บันทึกการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เดี๋ยวผมลองค้นหาอีโมจิด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อน ทวิตเตอร์ปิดไปก่อน อีโมจิ ใช่ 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 อีโมจิตัวนี้ สัญลักษณ์ทวิตเตอร์ อีโมจิ ไอคอน เฟซบุ๊กก็มีเหมือนกันนะครับ มาสู้กันอย่างนั้นเหรอ มันก็คล้ายๆกันนะแบบนี้ โอเค 11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000 สรุปเป็น Blox Fruits Blox Fruits สังคมมันแย่ <laughs> ห้องลับ เอาห้องลับอีกแล้ว ห้องนี้ไม่มีใครรู้ ไวรอเดอร์ ไวรอเดอร์ ทำไมอะ ไอพวกลับๆอะไรพวกเนี้ย ห้องล็อบบี้ลับ <laughs> ล็อบบี้ลับแล้วกันนะ ล็อบบี้ลับก็อย่างนี้แล้วกันนะครับ อะไรที่มันเป็นลับๆเนี่ย ผมจะใส่อีโมจินี้แล้วกันนะครับ อุสูอ๋อมีแต่ลับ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  ล็อบบี้ ล็อบบี้ ล็อบบี้เฉยๆ ล็อบบี้ธรรมดาใช่ไหม ล็อบบี้ธรรมดา รอเวลาไปครับ <laughs> ล็อบบี้รอเวลา รอเวลาไปซะไอ้หนู เราเป็นผู้สร้างดิสนีย์เราก็ต้องดูแลดิสนีย์นะครับผม เราต้อง จริงๆอะ สาธุก็ทำคนเดียวครับผม เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมีความรู้ แต่ว่านะครับ ไอ้เรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะช่วยเขาทำได้ พอใจหรือเปล่าครับคุณทุโลกแบบ 200%
พูดเลย
ลกแบบ 200% เรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อืม
เรียนเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้เรียน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ที่โต
ตอนนี้
อยาอยา
ดิสลกมากเลย
อย่าตี เฮ้ยอย่ามึงย้อนดิวะ
ไปแล้วไป
โดนปะ
โอเคครับผมสำหรับ ไลฟ์นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ <laughs> จะไลฟ์ทำไมในแบบนี้ทำไมไม่อัดคลิปใช่ทำไมไม่อัดคลิปแค่12 นาทีเองไหมนะ ถ้าอย่างนั้น มาครับแบ็กกิมมัว นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่เกมกันดีกว่าครับผมบายครับผม ได้ยินจากเสียงเลยใช่ไหมครับ นี่ครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Black Grimoire นะครับ ขอลดเสียงกัน โอเคครับผม และเราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ VIP อย่างงั้นแล้วมันเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลย นะครับ นี่นะเซิร์ฟเวอร์ VIP หมดอายุหรอ ไม่สิผมจะไปเซิร์ฟเวอร์ VIP แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาเหรอ เอาบท ไม่พี่พูดกับพี่นั่นแหละนั่นแหละ เอาละ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมสำหรับเกม Black Grimoire เกมที่ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะครับ มาแล้ว นะครับสำหรับ Black Grimoire เดี๋ยวเราเล่นแป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะจบไลฟ์นี้ให้ไลฟ์นี้มันยาวๆหน่อย นะครับ มา Come on boy แต่เกมนี้เป็นเกมดีนะครับเกมดีเลยนะครับผมบอกเลย เกมดีที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่เนาะ เอาล่ะ มา เข้าเกมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เวล60นะครับ อัพ speed แล้วกันนะครับผมยังไม่รู้เลยว่ามัน PVP อะไรยังไงนะครับเกมนี้ ผมจอยเพื่อน มาเฉยๆนะครับ ก็เฮ้ยเดโอเค อุโซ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  ให้เก็บกี่อันไม่รู้ แต่รู้ทำไปเถอะ เดี๋ยว quest มันก็เด้งเองนะครับ โอเคเรียบร้อย มาลง เราฟังไปเรื่อยนั้นเรายังไม่อ่าน เพราะ อันนี้ไม่ได้เป็นการสอนแต่อย่างใด โอเค ปั๊บ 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 โซ โซ อุโซ ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง เฮ้ยแต่ ตัวสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่ามันเรียกต้นหรือเปล่านะครับ เขาบอกแม่ใช้มันมาหรือเปล่า ใช่ป่ะ ไม่ได้อ่าน อ่านไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวอ่านดู อุโซ อุโซ แม่มันใช้ให้มันทำหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นที่ฟาร์มหรือเปล่านะ Hey dude อ่าฮะ อ๋อ แม่มันบอกว่าต้องการ potato นะครับ แปลเองนะ potato potato ก็คือมันฝรั่งนั่นเองนะครับผมแม่มันต้องการมันฝรั่งนะครับ เอียนไม่รู้ 30 อัน มั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า quest อื่นมันมีอีกไหม ว่า quest level ต่อไปมันคืออันไหนนะครับ Good morning อันนี้ quest ไหมไม่ใช่ quest หรอก ต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่ YouTube ช่วยคุณได้ใช่ครับ เดี๋ยวขอไปดู YouTube ก่อนนะครับ Black Grimoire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  อยู่นี่ โอเค มันเป็นเกมดีเกมหนึ่งนะสำหรับ Black Grimoire ผมบอกเลย Black Grimoire สอนเล่น Black Grimoire นะครับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชินโดไลฟ์ ก็ skill 3เนี่ย กับยิงบวก เดี๋ยวมัน จะรอดมาได้นะครับ แต่ว่ามันก็ มึนเอา พอไม่เล่นละเคาน์เตอร์นะครับไม่เคาน์เตอร์
วิธีฟาร์ม Black Grimoire
สัก50นะครับ น้องสีเขียวแล้วกัน ที่ราคาครับไอ้ตรงไข่นี้นะ ไอ้นี้นะ เนี่ย 50นะครับ ยี่ ไอ้ซี่
รีฟาร์มอะไรฟาร์มผมก็ไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ๆมันมีประตูอยู่ตรงนั้นนะครับ น่าจะใช่ อะป่าอะป่าใช่อะป่าไม่รู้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 นะครับไป เข้าไปดูกันดีกว่า ตัวถามเพื่อนผมดี ไม่รู้สิ ปั๊บเข้าไปเสร็จปุ๊บ teleport fail อ๋ออะไรอ่ะ เรามาอยู่ที่ทุ่งกว้าง ผมก็ไม่ค่อยดู Black Clover สิ ดูไม่กี่ตอนนี่นะครับ มันเป็นทุ่งกว้างอะไรกันทำไมมันช่างแปลกๆอันนั้นอะไรอ่ะ ไม่ต้องสนใจทำไมหูผมยาว ผมเป็นเผ่าเอลฟ์นะครับ สุ่มแล้วมันได้มาไงล่ะ มันหนึ่งอะ แล้วเป็นเอลฟ์ที่มีหูกระต่าย ใช่มันเงียบสุดไปเลย อาจจะไม่มีอะไรมั้ง อันนั้นอะไรน่ะ จากประเทศ ลองเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่าจะได้ เฮ้ย มี inventory โอ้ไม่ได้ขวานอย่างนั้นเหรอ equip ไป equip ขวาน <laughs> sell ขวานมาก่อน sell ขวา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 นไม่ได้เหรอ inventory ไป ขวานนี้เอาไว้ต่อสู้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ ก็คือต่อสู้ตรงนั้นใช่ไหม น่าจะใช่แล้วครับ โอเค มันบอกล็อกอยู่อ่ะ มันบอกล็อกอยู่อะ ผมไม่ถึงแน่เลย นะครับ อะไรอ่ะ save เอาไว้ อันนี้ save ฮะ 55 Robux ไม่ขอแบบฟรีๆหน่อยได้ไหม ไม่นะ ผมไม่ได้เกมมัวเหรอ ใช่ปะหรือยังไง นึงนะ ผมขออันนี้ควิดขวานก่อน ทำไมผม sell ไม่ได้ อันนี้ควิด sell ได้ปะ sell ไป sell ไป sell ไป ตระกูลเดียวกันอะ sell ไปให้หมดนะครับ equip อันนึงไปแล้วกันนะครับ มันบอกว่าอะไร กี่โมงต้องใช้กี่บาท อ๋อ อันนี้ remove you กิมัว แล้วเนี่ย อ๋อนี่มันก็แค่ set spawn เบรอ มา ตอนนี้ผมยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับระบบกิมมัวอะไรพวกนี้เนาะ มันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Black กิมมัว อ๋อ ไม่ได้อะไรใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้อะไรจริงๆด้วยแหละ นะครับ NPC พวกนี้น่าจะมีประโยชน์อยู่หรอกมั้ง ผมเชื่อว่าต้องฟาร์มโลกแรกก่อน แล้วก็เกมนี้มันไม่ได้บอกอะไรด้วยนะครับ ก็เลยงงกับเกมนี้นิดนึงนะจ๊ะ โอเค No magic blah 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 ฟุตฟาร์มง่ายกว่าตั้งเยอะเลยไม่ เกมนี้ได้ก็ไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้ Nice to meet you dude. Okay dude, nice to meet you dude. ยังไงมันก็บังคับให้ไปทางนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมถามเพื่อนก่อนแล้วกัน สาธุ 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 ถามหน่อย ต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่อะ ไอตรงทำนา ตอบที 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 ทำไมเพื่อนผมไม่ตอบ ไม่นะ อุโซอุโซอุโซ อุโซ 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 อืม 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 อีกต้นหนึ่ง โอเค ตอบทีสิ โอเค ช่างมันเถอะนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มาละ มาละมาละมาละสมารกตะกรกตะกรตะ Skin like a sea.